สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นหมวดของ EP นี้เป็นหมวดของธนบัตรนะครับ แต่ละชนิดราคาครับ ซึ่งวันนี้ชนิดราคาที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เรามาเข้าเรื่องกันได้เลยนะครับ ต้องมีลีลาใดๆ ทั้งสิ้นนะครับผม ก็ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ขอออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่นักสะสม ไม่ใช่นักผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ด้านธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ เป็นเพียงแค่นักสะสมที่รักในการสะสมธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ไทยมือใหม่นะครับ และแบ่งปันนะครับ ก็วันนี้อีกแล้วครับผม สดๆ ร้อนๆ เมื่อเช้าเจอที่ตลาดเหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนจะเข้าเรื่องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ของผม ไอ้หนุ่มเมืองเหนือด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ก็ต่อด้วยจากเรื่องเมื่อกี้เมื่อเช้าเจอสดๆ ร้อนๆ ครับที่ตลาดนะครับ กำลังทอนเงินให้ลูกค้าอยู่ ก็เหลือบไปเห็นเลข เฮ้ย ทำไมเลขสวยจัง ก็พบเจอจริงๆ นะครับ ที่นักสะสมหลายๆ ท่านหรือหลายๆ ช่องที่เขาบอกให้เก็บไว้นะครับ ธนบัตรแบบนี้อนาคตมีราคาสูงอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือเลขอะไร คือเลขกระจกนะครับ เลขกระจกนะ ก็ธนบัตรใบนี้ผมก็ได้มาเมื่อเช้า และก็มีธนบัตร 100 บาทอีกหนึ่งใบนะครับ ที่ได้เก็บมาตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นเลขกระจกแบบไหนนะครับ เลขกระจกทั้งหมดมีหลายแบบมากมายนะครับ ทั้งกระจกบานสไลด์ ทั้งกระจกเลื่อน กระจกอะไรเยอะแยะต่างๆ นานานะครับ แต่ว่าตัวผมมีนี้จะเป็นเลขกระจกแบบไหน และอนาคตจะมีราคาไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ นี้ ด้านหลังเป็นพ่อขุนรามคำแหงนะครับพ.ศ. 1822 ถึง 1841 นะครับ ตรงนี้จะมีข้อความว่า นะครับ ธนบัตรปลอมแปลงธนบัตรหรือ มีโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับผม 40 ปีและปรับ สูง 40,000 บาทนะครับ แต่ถ้า ตัวหนังสือตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ ราคาสูงแน่นอนครับ ซึ่งก็พบเจอได้น้อยนะครับผม แต่ว่านักสะสมหลายๆท่านน่าจะมีอยู่ในมือนะครับ มีราคาเกินหน้าแบงค์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ เนี่ยครับ เอาแล้วครับผม เห็นอะไรไหมครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ อาจารย์ทุกท่านนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ต้องได้สูงมากเนาะเพราะผม ช่องเล็กๆครับ มีแต่มือถือนะครับทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ หัดทำมือใหม่นะครับ นักสะสมมือใหม่ที่รักในการสะสม นี่ครับผม8 ทนะครับ นี่ครับเห็นอะไรไหมครับ เลข7หลัก กระจก 4 5 6 6 6 5 4 นะครับ ตรงนี้ เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หน้าตรงครับพระบรมฉายาลักษณ์สาธิสลักษณ์นะครับ นี่ก็เป็นหมวด C นะครับผม 8C 4 5 6 6 6 5 4 นะครับ ผมพบเจอเมื่อเช้านะครับ ธนบัตรใบนี้มีมูลค่าเกินหน้า แบงค์แน่นอนครับ เกินหน้าธนบัตรแน่นอนครับ 20 บาท ท่านนักสะสมเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่มีเก็บไว้นะครับผม เก็บไว้ก่อนอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ ธนบัตร รัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็จะมี ธนบัตรที่ เป็นเลขกระจกแบบสลับก็มีนะครับ แต่ของผมเป็น สวยงามคือเลขเรียงนะครับ 4 5 6 นะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยเป็นหมวดที่ 6 นะครับ ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางตรงเนี้ย นี่นะครับ เป็นหมวดที่ 6 นะครับ 6654 ซึ่งเลขตองตรงกลางหาเจอยากเหมือนกันนะครับ พบเจอยากอยู่นะครับ เป็นเลขเรียงด้วยนะครับ 456 6654 ครับ เลขเรียง 456 นะครับ หรือว่าท่านไหนที่มี 123 33 21 นี่ก็เลขสวยนะครับ แต่ว่าตอง 6 เลขสวยนะครับ นะครับ ถ้าเป็นกระจกอีกแบบหนึ่งนะครับ ของผมจะเป็นธนบัตรมูลค่า 100 บาทนะครับ ของรัชกาลที่ 10 ผมพบเจอผมได้มานานแล้วแหละ ใบนี้ได้มานานแล้วครับผม เป็นหมวดคอควายนะครับ หมวดคออี นี่ครับ 115 0511 นะครับ นี่ครับ 0511 นะครับ มีราคาเกินหน้าธนบัตรแน่นอนนะครับ อนาคตหรือน่าจะมีเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนหรืออาจารย์ท่านไหนที่มีนะครับ ก็ช่วยแนะนำที่เขาแบ่งปันกันได้นะครับผมก็นักสะสมคนหนึ่งที่อยากแบ่งปันให้กับนักสะสมที่อยากมีเลขสวยๆ เลขมงคล เลขต่างๆนานานะครับผม ก็ติดต่อได้นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ ก็ต้องขออภัยนะครับผม พอดีผมกำลังจะทำไลน์ใหม่พอดีนะครับ เดี๋ยว EP นี้ คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ ทิ้งไว้ให้นะครับ ก็สามารถพูดคุยติดต่อสอบถาม แลกเปลี่ยนความรู้ความแบ่งปันกันได้นะครับ ถ้าเกิดอยากศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับผม ก็วันนี้เป็นหมวดของธนบัตรเลขกระจกเลขสวยนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีก็เก็บไว้ แล้วก็สังเกตให้ดีนะครับ อนาคตมีราคาเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน มันมีมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะครับผม เลขนี้เลขกระจก เพียงแต่มันยังไม่สูงเท่าเหรียญกษาปณ์นะครับ เพราะเหรียญกษาปณ์มันมีมนต์ขลังอย่างหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็สั้นๆ สั้นๆนะครับผม มีเพียงเท่านี้นะครับ ไอ้หนุ่มพะเยา หนุ่มเมืองเหนือ รักในการสะสมธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ